อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนวิชาศิลปะนะครับ เรื่อง เครื่องดนตรีไทยนะครับ ให้นักเรียนดูคลิปนะครับ ไม่ต้องทำใบงานนะครับ ไม่ต้องทำใบงานดูคลิปแล้วก็ ส่งรูปนะครับ ส่งรูปให้ครู ดูในไลน์นะครับว่านักเรียน ได้เรียนไหมนะครับ ส่วนใบงานนะครับ นักเรียนไม่ต้องทำนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปกันเลยนะครับ
วิชาดนตรีป .4 โดยครูวิชวิน พงษานนท์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เครื่องดนตรีที่ใช้ในเพลง เรื่องที่ 1 ประเภทของเครื่องดนตรีไทย นักเรียนรู้จักเครื่องดนตรีไทยอะไรกันบ้าง รู้จักไหมครับ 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 คำถามเครื่องดนตรีไทยแบ่งเป็นกี่ประเภท เครื่องดนตรีไทยแบ่งได้ 4 ประเภท 1. ประเภทเครื่องดีด 2. ประเภทเครื่องสี 3. ประเภทเครื่องตี และ 4. ประเภทเครื่องเป่า เครื่องดนตรีนี้ชื่อว่าอะไรครับ นับเวลาถอยหลัง
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
หมดเวลา
0.
เฉลย พิณอีสาน ต่อไปครับ เครื่องดนตรีนี้ชื่อว่าอะไรครับ นับเวลาถอยหลัง
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
หมดเวลา
0.
เฉลย ซอสามสาย ต่อไปครับ เครื่องดนตรีนี้ชื่อว่าอะไรครับ นับเวลาถอยหลัง
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
หมดเวลา เฉลย กองยาว ต่อไปครับ เครื่องดนตรีนี้ชื่อว่าอะไรครับ นับเวลาถอยหลัง
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
หมดเวลา เฉลย ขลุ่ยเพียงออ ต่อไปครับ เครื่องดนตรีใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด เครื่องใดครับ
5, 4, 3, 2, 1, 0.
หมดเวลา เฉลย จะเข้ ต่อไปครับ เครื่องดนตรีใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทสี เครื่องใดครับ
5, 4, 3, 2, 1, 0.
หมดเวลา เฉลย สล้อ ต่อไปครับ เครื่องดนตรีใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทตี เครื่องใดครับ
5, 4, 3, 2, 1, 0.
หมดเวลา เฉลย ระนาดเอก ต่อไปครับ เครื่องดนตรีใดเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า เครื่องใดครับ
5, 4, 3, 2, 1,
หมดเวลา
0.
เฉลย ขลุ่ยปู้
สรุปความรู้ เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นหลายประเภท ส่วนใหญ่ทำด้วยวัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาติ แต่เมื่อนำมาบรรเลงร่วมกัน จะทำให้เกิดความไพเราะน่าฟัง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสอนดนตรีเรื่องประเภทของเครื่อง